แล้วเดี๋ยวเรามาเปิดไพ่อ่านไปพร้อมๆกันเป็นแนวทางเนาะคนวันศุกร์ได้7ดาบคนวันศุกร์7ดาบเดี๋ยวมาดูกันว่าไพ่ขยายเป็นอย่างไรเนาะจะดีหรือไม่ดี7ดาบเนี่ยเป็นไพ่กิเลสเขาเรียกว่า7ดาบเป็นไพ่กิเลสกิเลสก็หมายถึงว่า ถ้าเรามีเงินเราก็อยากซื้อนู่นซื้อนี่ใช้เงินเก่งได้หรือว่าบางคนอาจจะไปกังวลเรื่องหนี้สินหรือถ้าไพ่7ดาบบางคนน่ะอาจจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นกับคุณก็คือเป็นข่าวดีเป็นอะไรมีคนมาเซอร์ไพรส์คุณเกิดขึ้นได้เนอะคนที่เกิดวันศุกร์7ดาบคนวันศุกร์บางทีถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นก็ใช้เงินเก่งได้เหมือนกันหรือบางคนน่ะช่วงเนี้ยจะไปหนักในเรื่องของการเล่นหุ้นเล่นหวยได้เนอะคนที่เกิดในวันศุกร์ช่วงนี้7ดาบเกิดขึ้นเนอะหรือบางคนนะมันมีบางเรื่องมีอะไรที่กังวลอยู่ได้แต่ถ้า7ดาบอะถ้าทางลบแม่หมอจะบอกว่า สงบปากสงบคำเนอะใครที่มีปัญหากับแวดล้อมรอบข้างคนรักที่บ้านผู้หลักผู้ใหญ่คนวันศุกร์นะ คุณจะต้องนิ่งเข้าไว้สงบปากสงบคำเข้าไว้แล้วจะดีถ้าได้ไพ่7ดาบอันนี้คือวิธีแก้ไขแต่ถ้าใครไม่ได้มีปัญหาอะไรก็ให้ใจเย็นให้ใจเย็นอะไรที่มันเข้ามาก็ให้ใจเย็นใครที่ไม่มีปัญหาก็อาจจะเป็นในเรื่องของการเงินใช้เงินเก่งได้ในช่วงนี้9ไม้เท้าบางคน อยากปรับปรุงแก้ไข คิดอยากจะปรับปรุงแก้ไขการงานบางคนน่ะคิดอยากปรับปรุงแก้ไขเปลี่ยนแปลงโยกย้ายบางคนเนาะอยากจะให้มันดีขึ้นอยากจะทำให้มันดีขึ้นหรือแม้แต่ในเรื่องของการเงินเราก็มีในเรื่องของค่าใช้จ่ายเข้ามาเราก็มากังวลนู่นนี่นั่นได้เนาะคนวันศุกร์นะคะบางคนหรือแม้แต่การงานก็บางคนอยากโยกย้ายอยากแก้ไขอยากปรับปรุงได้บางคนนะ ต่อไป2ดาบ อาจจะมีเรื่องให้ต้องตัดสินใจได้นะคนวันศุกร์แม่หมอมองว่าอาจจะมีเรื่องให้ต้องคิดต้องตัดสินใจกับบางเรื่องได้ไพ่2ดาบนะ2ดาบก็ถ้าเป็นในเรื่องของการสื่อสารออนไลน์อย่างเงี้ยดีใครทำ เกี่ยวกับธุรกิจมือสองดีนะคนที่เกิดในวันศุกร์เนาะ ต่อไป2ไม้เท้ามีดวงการขยับขยายมีคนเข้ามาขอคำปรึกษาไปเป็นที่ปรึกษาเนาะทำอะไรอยู่เนาะทำอะไรอยู่ช่วงนี้เนาะก็ไปขอคำปรึกษาได้ขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะขอบคุณค่ะน้องแตงขอบคุณค่ะใครทำอะไรอยู่นะคะช่วงนี้การงานมีความกังวลหรือทำอะไรอยากจะพัฒนาปรับปรุงแก้ไขอยู่เนาะก็ไปหาคำปรึกษาได้เนาะก็มีคนรักอันนี้ได้ไพ่2ไม้เท้าเนาะก็คนรักช่วยเหลือนะคะไพ่ใบนี้เนาะคนรักช่วยเหลือได้ตกตำแหน่งคู่ครองคนรักเนาะ มีคนช่วยเหลือมีคนเข้ามาให้คำปรึกษาได้มีอะไรเกิดขึ้นนะคนวันศุกร์ก็จะมีคนรักหรือมีคนรอบข้างเข้ามาให้คำปรึกษาช่วยเหลือได้มีงานเข้ามา2ทางได้คนที่เกิดในวันศุกร์มีงานเข้ามา2ทางได้นะ The Fool มีดวงการเริ่มต้น อะไรใหม่ๆมีอิสระใหม่ๆเกิดขึ้นมีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นได้มีการเดินทางเกิดขึ้นได้มีความร่าเริงมีความสนุกสนานเกิดขึ้นได้คนที่เกิดในวันศุกร์นะคะแล้วก็ถ้าเป็นในเรื่องของลูกหลานบริวารคนวันศุกร์นะช่วงนี้ลูกหลานบริวารของคุณน่ะอาจจะมีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นกับตัวเขาได้นะคะมีอิสระใหม่ๆการมีงานเข้ามาใหม่ๆได้บางคนน่ะมีงานใหม่บางคนน่ะตัดสินใจที่จะเริ่มงานใหม่อยู่ได้เหมือนกันนะคะคนที่เกิดในวันศุกร์ต่อไป7ถ้วย7ถ้วยก็หมายถึงว่า คิดนู่นคิดนี่มีความฝันมีจินตนาการได้ในช่วงนี้บางคนคนวันศุกร์ช่วงนี้การเงินน่ะหมดไปกับการซื้อนู่นซื้อนี่ช้อปปิ้งอยากได้นู่นอยากได้นี่หรือแม้แต่ช่วงแบบซื้อของเก่งกินเก่งได้เหมือนกันนะคะคนที่เกิดในวันศุกร์ช่วงนี้หรือแม้แต่คนวันศุกร์ช่วงนี้ไปเน้นในเรื่องของการซื้อหวยการเล่นหวยได้บางคนน่ะเดี๋ยวฝันตรงนู้นฝันตรงนี้ก็เอาเลขจากความฝันมาซื้อได้เหมือนกันนะคะ สิ่งที่อยากจะแก้ไขคนวันศุกร์นะบางคนน่ะอยากจะโยกย้ายบางคนนะคะบางคนที่แม่หมอพูดแม่หมอจะพูดตามไพ่เปิดนะบางคนมีดวงอยากโยกย้ายอ่ะคือมันมีความคิดว่าอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองอยากโยกย้ายที่บ้านอยากโยกย้ายที่อยู่อยากโยกย้ายที่ทำงานได้เหมือนกันนะสำหรับบางคนมีการคิดมีความคิดอยากตรงนู้นแต่ขอให้ใจเย็นเนาะอย่าเพิ่งใจร้อนใครที่อยากจะโยกย้ายหรือทำอะไรในช่วงนี้แม่หมอมองว่าให้ใจเย็นไปก่อนให้นิ่งๆไปก่อนให้ใจเย็นไปก่อนอย่าเพิ่งใจร้อนแล้วเดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างจะดีเองนะคะเดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างจะดีเองใครที่อยากโยกย้ายอยากปรับปรุงอยากแก้ไข โยกย้ายที่อยู่โยกย้ายที่ทำงานในช่วงนี้นะให้ใจเย็นไปก่อนเนาะให้ใจเย็นไปก่อนอย่าเพิ่งใจร้อนเนาะนี่ไงมีสิ่งที่จะช่วยเหลือ คนวันศุกร์ถ้าใครมีปัญหาอยู่นะครอบครัวช่วยเหลือคนรักช่วยเหลือได้เนาะ หรือแม้แต่บางคนน่ะ มีดวงสมหวังเกิดขึ้นได้นะถ้าได้ไพ่10ถ้วยอ่ะบางคนน่ะมีดวงการเฉลิมฉลองมีดวงการปาร์ตี้สังสรรค์เกิดขึ้นได้กับครอบครัวนะคนที่เกิดในวันศุกร์หรือบางคนน่ะมีเรื่องเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นมีเรื่องเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นได้เหมือนกันมีคนมาเซอร์ไพรส์คุณนะ10ดาบบางคนอยากจะจบกับบางเรื่องเนาะหรือบางคนน่ะคิดถึงในเรื่องของการอยากออกจากงานได้นะไม่บอกจะบอกว่าบางคนน่ะอยากมีงานใหม่อยากได้งานใหม่หรือบางคนอยากมีงานเพิ่มบางคนน่ะคิดแล้วเฮ้ยอยาก จะลาออกจากงานตรงเนี้ยแล้วไปเริ่มงานใหม่ตรงนี้หรือบางคนคิดถึงงานที่ตัวเองรักอะอยากจะไปทำงานที่ตัวเองรักได้เหมือนกันนะคนที่เกิดในวันศุกร์มีดวงจบกับบางเรื่องนะคะแล้วก็คนวันศุกร์ช่วงนี้แม่หมอจะบอกว่าทำอะไรให้ใจเย็นให้มีสติให้มากๆเนาะ บางคนน่ะมีงานเข้ามา มีงานเข้ามาอย่างกระทันหันได้บางคนเนี่ยจบกับบางเรื่องหรือบางคนนะมีดวงการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างกระทันหันบางคนออกจากงานกระทันหันได้เหมือนกันนะสำหรับบางคนหรือมันมีเรื่องบางเรื่องอ่ะให้คุณต้องตัดสินใจเกิดขึ้นอย่างกระทันหันได้เพราะฉะนั้นก็ จะต้องใจเย็นเนาะแล้วก็คนที่จะช่วยเหลือคุณได้ก็คือจะเป็นคนรักคนในครอบครัวเนาะคนรักคนในครอบครัวที่จะเข้ามาช่วยเหลือคุณได้ทำอะไรก็ขอให้ใจเย็นนะแล้วก็ที่สำคัญแก้เคล็ดนะคะแก้เคล็ดใครที่มีปัญหารู้สึกว่าอันเนี้ยมันคนเนี้ยก็ขวางหูขวางตาสิ่งนี้ใครทำไม่ขัดเราไปหมดอย่าใจร้อนนะคะอย่าใจร้อนนิ่งนะคะความนิ่งจะสยบความเคลื่อนไหวแล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะผ่านไปได้เนาะแม่หมอเปิดให้มันมีสี่ไม้เท้าใจเย็นใจเย็นนะคะแล้วจะดีอีกสักพักหนึ่งมันจะดีเนาะใครที่หวังที่ทำอะไรอยู่มีดวงสมหวังนะคนที่เกิดในวันศุกร์แต่แม่หมอจะบอกว่ามันมีดวงจบกับบางเรื่องอย่างกระทันหันมันมีบางเรื่องอะที่เหมือนจะจบลงอะที่มันจะแบบอาจจะเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้สำหรับบางคนนะมันเป็นเหตุการณ์ที่บางทีอะเราอะไม่ได้คาดคิดได้กับบางเรื่องเนาะเหมือนมันจะจบขึ้นอะจบอย่างที่เราไม่ได้ตั้งตัวได้นะสำหรับบางคนเนาะบางคนอะการงานการเงินได้บางทีการเงินอะเราอาจจะต้องมีเรื่องของการใช้จ่ายแบบที่เราอะไม่ได้คิดว่าจะต้องจ่ายได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นนะคะต้องมีสติให้มากๆและก็ใจเย็นเนาะแต่ว่าคุณอะได้ไพ่สิ่งที่จะช่วยเหลือดีคุณไม่ต้องกลัวคุณมี10ถ้วยนะคะมีคนช่วยเหลืออยู่มีคนในครอบครัวช่วยเหลืออยู่นะคนวันศุกร์นะคะก็โดยรวมแล้วถือว่าไม่ได้มีอะไรที่น่ากลัวนะแต่ที่แม่หมอจะเตือนคืออารมณ์อย่าใจร้อนตัดสินใจอะไรนะอย่าลังเลนะคะอย่าลังเลอาจจะมีเรื่องเข้ามาอย่าใจร้อนตัดสินใจอะไรให้เด็ดขาดเนอะให้เด็ดขาดแล้วก็ใครที่มีความกังวลหรือทำอะไรอยู่นะหาคนที่ปรึกษาคุณมีครอบครัวคุณมีคนช่วยเหลือคนรักให้คำปรึกษาได้นะคนที่เกิดในวันศุกร์นะคะแล้วก็มีดวงการเดินทางเกิดขึ้นเนาะ คนวันศุกร์ช่วงนี้บางคนนะอาจจะมีอะไรสนุกเกิดขึ้นกับตัวคุณเองมีอะไรใหม่ๆมีการเดินทางมีอิสระใหม่ๆเกิดขึ้นกับคุณได้นะคะของคนวันศุกร์ไปแล้วการเงินไม่ขึ้นเนาะถ้าถามถึงการเงินคน